เอาไม่ซ่อมโอเค
สวัสดีครับคุณตลอสวัสดีครับ
โทษทีพี่เมื่อกี้
แอกหมดแล้วมั้งพี่
ใช่
มาหน้าเราเดียว
เดี๋ยวนะ
เป็นแล้วเนี่ย
พี่เราลองไปเล่นเลดเอ็มกันบ้างดีวะพี่
ลงสุด
ใช่ไหมเนี่ย
อันที่อยาก
ใช่
คูณสอง
ขึ้นโหสวยอีก
แต่
ไปนู่นเลย
หมดหมด
กำแพงนี่ บักเข้าไปในกำแพงอะ
แล้วเราเจอ จริง
ในรถไม่มี
ทันไหมเนี่ย ตรงยาวตรงยาวเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายตรงปืนปืนปืน ขึ้นไฮเวย์ อ้าว แล้วเจอ <laughs> แล้วไต่ โหแล้วเราลงนิ่มจัด ขวาหลัง <laughs> อะไรพี่ ตรงยาวตรงยาว ที่หาปลาหมึกเนี่ยตรงเนี้ย ขวา นั่นดิ แตกวะ
32ประชาชนแรงเนี่ย
เนี่ยปลาหมึก เรานะพี่ระวังร่วง
อยู่บนไฮเวย์นะ
ร่วมนะครับ
นั่นน่ะนะเห็นไหมเออเนี่ย ติดขอบนะตัวมันติดขอบ ทันอยู่มันช้ามาก ไม่ค่อยไต่นะมันลงไม่ได้ลงดิน ลงถนน เนี่ยแล้วว่าตึงอ่ะ อะไรอ่ะตึงเกิน ใช่
เหลือน้ำเงินล้อแดงอ่ะ
เลข10ครับเลข10
โอเค เฮ้ย
เอ้ย
ทางรถไฟ
ถนนนะพี่ค่อยๆนะ โอ้ย เส้นดินดินดินเส้นดิน
ปั๊มน้ำมันโอเวอร์
ถนนละ วนกลับ เออเราเริ่มสวยเลย
ไอ้คุณอยากเป็นสภาปะ
ไม่
เดี๋ยวให้คุณไปลงสภา
อย่าลงเฉย ให้มัน <laughs> หาทำไงอะ
สภาหวานเย็นครับอยู่ไหมครับ
มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนสภาหวานเย็นหวานเย็นมันปิดยัง
อะไร ไปแล้ว
ปิดแล้วดิ
แหมสภาคุณไม่เข้าเวรเลยครับ
ก็รุ่นใหญ่อะไปแล้วใส่กุญแจมือครับ
ครับผม
รุ่นใหญ่เลยไม่เข้าใช่ไหมครับ
ใช่